โรงเรียนบ้านนาน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบหก ท่าน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง บริหารงานโดย นายชิราวุธ บุพศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อย นายศิวกร ตั้งจิตตาภรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อย โรงเรียนบ้านนาน้อย ได้ตระหนักถึงการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และความสุขความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสิ่งที่จะละเลยไม่ได้ จึงได้มีการดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบสภาพแวดล้อมดี ตามนโยบายของต้นสังกัด ในด้านห้องเรียนดีมีความสุข สุขาดีมีความสุข โรงอาหารดีมีความสุข และห้องสมุดดีมีความสุข และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีวิธีการพัฒนาดำเนินการปฏิบัติตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้น P วางแผน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันประชุมสร้างความเข้าใจในแนวทางนโยบายสภาพแวดล้อมดี มีความสุข และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานในการออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้อง ขั้น D ปฏิบัติ ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการตามกิจกรรมที่ได้วางแผนไว้ในการปรับปรุงแก้ไขอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความสุข และความปลอดภัยต่างๆ ขั้น C ตรวจสอบ ผู้บริหาร คณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดำเนินการประเมินตรวจสอบการดำเนินงานในการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษาในด้านต่างๆ ขั้น A ปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหาร คณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ในประเด็นต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข พัฒนาอย่างเป็นระบบ ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนดีมีความสุข พบว่า นักเรียนได้รับความพึงพอใจ มีความสุข เกิดความสนุกสนานในการเรียน อันเนื่องมาจากการได้รับประสบการณ์ต่างๆ อย่างหลากหลาย รวมถึงบรรยากาศที่ดีขึ้นของห้องเรียน มีสื่อและอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพียงพอต่อการใช้งาน รวมถึงความน่าสนใจและดึงดูดของสื่อเหล่านั้น จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ มีสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดความกระตือรือร้น เกิดความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมในห้องเรียน การเรียนรู้ในภาพรวมของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาน้อยมีทิศทางที่ดีขึ้น พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน จนนำมาซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาน้อย จากการดำเนินงานกิจกรรมห้องสมุดดีมีความสุข คณะครูได้แก้ไขปัญหาเหล่านั้น ส่งผลให้ผู้เรียนได้เกิดความสุขจากบรรยากาศห้องสมุดที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีบรรยากาศที่เหมาะสมในการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์สารสนเทศน่าดึงดูดหลากหลาย มีหนังสือประเภทต่างๆ ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน จากการดำเนินงานกิจกรรมสุขาดีมีความสุข พบว่าสุขาสามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ อีกทั้งยังส่งผลเชิงบวก เกิดความสำนึกรักโรงเรียน เกิดจิตสาธารณะในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และความสะอาดของสถานที่ เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี และยังเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสถานที่สำคัญในโรงเรียน จากการดำเนินงานกิจกรรมโรงอาหารดีมีความสุข พบว่าอาคารสถานที่ถูกปรับปรุงให้สวยงาม อาหารถูกปรุงถูกต้องตามสุขลักษณะ ส่งผลให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จำเป็นต่อการพัฒนาทางด้านสมอง ร่างกาย เกิดความสุขกับการรับประทานอาหารกลางวัน ในด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีแผนมาตรการป้องกันความปลอดภัยและเผชิญเหตุของสถานศึกษา โดยมีสถานีตำรวจในท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ให้ความร่วมมือเข้ามาเป็นวิทยากรในการอบรมกิจกรรมหนีซ่อนสู้ และการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น ปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา เกิดขึ้นได้เพราะผู้บริหารและครูมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน มีเป้าหมายชัดเจน มีความเป็นผู้นำ ครูและบุคลากรมีเป้าหมายในการส่งเสริมความสุขด้วยความมุ่งมั่น ชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การยอมรับเชื่อมั่น และสนับสนุนทุกกิจกรรม